ผู้หนึ่งถางหญ้าผู้หนึ่งเปิดน้ำพี่น้อง งานนี้บันเทิงแน่ <laughs> สวัสดีค่ะน้ำพาลุย channel FC ทุกท่านอยู่สวนหมอพี่คุณพ่อเชิญเคยพี่น้องทางวัดป่าบูรพารามอันนี้อยู่ตำบลหนองไห้เด้อจ้าบ่แม่นตำบลบ้านตาเด้อพี่น้องเด้อเยี่ยมชมสวนพริกสวยๆจ้า มาชมการใส่ปุ๋ยบอกพริกพี่น้อง กะเอาบ่พ่อเฮาปุ๋ยใส่แต่ละหม่องเนี่ย
ใช่หยุมใส่รถแล้ว
หนูใส่รถเจ้ กะเอาเจ้
บางอันต้นแรกๆนะมันเป็นอัน เป็นอันนี้เป็นกุ้งแห้ง
เฮาอันเฮ็ดเที่ยแรกเฮาก็ลองผิดลองถูกก็ธรรมดาแล้วเนาะ
แล้วก็เป็นโรคที่มันนี่เห็นบ่นี่มันตายมันจะตายลงสิ
โอ้ใบแห้งต้นแห้ง
มันตายผลหมากหลายหลาย
จ้าป้าจนสิอันซองกล่องลงไปอยู่ วันที่16แล้วแม่หนูสิมาเอา
16 15 15นี่ล่ะสิได้เก็บ
15เจ้ หนูสิเขามาเอาซั่นเด้
มันก็เป็นหมากใหม่
ป้าก็ถือว่ายังดกคือเก่าอยู่ ต้นก็ยังบ่ทันได้มีวี่แววว่าสิทรุดโทรมก็ยังสดชื่นอยู่ต้น
มันพ่อน้ำพ่อปุ๋ยเฮาบำรุงมันดีมันก็ได้โดนอยู่เด้
จ้าแต่ว่าเขาจะว่าปลูกบ่พี่ปลูกแค่เดียวได้เก็บโดนแม่นอีหลีตัวนี้
คันน้ำมันพ่อว่าน้ำมันก็สิ
จ้าอันนี้จอบาดาลเฮาน้ำสาแม่เนี่ย
น้ำสา
โอ้
ใกล้สิเบิดแล้วล่ะ
โอ้ทางไหนก็สิบ่ได้จอตีในภายภาคหน้านี่
มันมีอยู่อยู่หั่นยายเจาะไปอยู่
โอ้จ้าบัดนี้ก็สิได้ใส่บาดาลเตี้ย
บาดาลก็เจาะไว้แล้ว
โอ้ โอ้อันนี้มันเกิดแซ่บกับแม่เฮาเอามาปลูกเสริมเนี่ยบอกสมแม่นบ่เนี่ย
ค่ะ
พริกสมเนี่ยนี่พี่น้อง หม่องนี้มาพี่น้องมื้อนั้นมาพากันมานั่ง ไว้พอไปธุระในเมืองว่าซั่นมาหอยแม่เลยได้จอดรถข้างทางว่าบ่ได้เก็บเด้อล่ะบักพริกว่าซั่นว่าก็หัวจะกลับขึ้นมาอีกบัดนี้ มารอบนี้มาสั่งไว้อีกก่อนพี่น้อง สั่งไว้บัดนี้สิได้จ่ายเงินให้เราโลดถ้าสิจ่ายเงินมาจำไว้ก็ว่าจักบัดนี้เขาสิได้ <laughs> พามาเบิ่งบักพริกงามพี่น้องโอ้ยฮ้อนหลายฮ้อนตาเช้าโพด ดกคักดกแน่เบิ่งแน่พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็สิแม่นบักพริกจินดาหรือบักพริกชี้ฟ้าประมาณนั้นนะพี่น้องเนาะ น้ำผ้าเยี่ยมชมพี่น้อง แดดฮ้อนหลายก็สิได้เข้าห่มนะพี่น้องเนาะ ก็ฝ้าวทายแต่เช้าก่อน <laughs> แดดฮ้อนหลายเพราะว่าบางหันแดดฮ้อนเนาะจนหนูออกบ้านบ่ได้ ฮ้อนว่างสิใหม่ป้าดโธ่ เก็บอีก 5-6 เดือนก็บ่หมดดอกเขาสิเป็นปีเนี่ย ดอกกะขาวอากลากขึ้นมาอีกเหรอ ป้าด เด้อพี่น้องมาเบิ่ง วิธีใส่ปุ๋ยบกพริกนะคะพี่น้องมาทันเวลาใส่ปุ๋ยพอดีบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งจักเทื่อตอนใส่ปุ๋ยมาบ่ทันเพิ่น อันนี้คือการใส่ปุ๋ยบำรุง ต้นพริกเนาะพี่น้องเนาะ ปาดงามคักได้น่าจะพาไปเบิ่งพริกที่สมทั้งใดพี่น้อง ถ่ายตรงนี้ก่อนจ้ะ พากันกินข้าวแล้วบ่พ่อ
กินแล้ว
โอ้ไข่โยสันนั่นบ่ได้มีไอ
ท่านกินแล้ว
จ้า คุณ โอ้พี่น้อง แถวนี้เขาจะเฮ็ดสวนเกษตรกันเต็มเลยค่ะอาชีพหลักพี่น้องเนาะ ทุกอาชีพมีความสวยงามของมันเสมอค่ะ FC ทุกท่านขอแต่เฮาขยันเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย เยี่ยมชมสวนเกษตรพี่น้องสวนบักพริกได้ออกจากสวนสลัดก็มาสวนบักพริกเจ้าบัดนี้ วันนี้น้ำได้มาจะเศร้าจักหน่อยพี่น้อง แล้วก็มีนัดคือกันตอนสายๆนะคะทุกคน คุณนะ หลายคักหลายแน่พี่น้อง โอ้ย อ่อนซ่อนหลาย มาทันเวลาใส่ปุ๋ยพอดีเลย ใส่ปุ๋ยแม่แล้วว่าบางงานมันเป็นโรคว่าสั่นต้นงามๆไก่แห้งตายแล้วว่า แต่ก็ถือว่าเอาท่านอยู่ได้พี่น้องมันก็ยังงามคือเก่านะคะ เดี๋ยวไปสี่สลักจะมีจะหน่วยบอกพริกเด้อค่ะเด้อว่าแม่นใบแล้วนี่หน่วยมัน ป้าพี่จะไหนมาโดโพดโดเกิน สวยงามสุดยอดมากค่ะ พี่น้องสวนเกษตรไม่ต้องไปเบิ่งทางไก่ค่ะอยู่อุดรเบิ่งกับบ่เหมิดเด้อพี่น้องจะแม่นหลายคักหลายเนี่ย เราอยู่เขตตำบลหนองไฮแล้วนะคะทุกคน เมื่อกี้นี้อยู่เขตตำบลบ้านตาดพี่น้องออกจากตำบลบ้านตาดมานะมาอยู่เขตตำบลหนองไฮนะคะ พิกัดอยู่ระหว่างบ้านอิมแปงกับ บ้านหนองไฮแล้วพี่น้องอยู่กึ่งกลางนะคะ อยู่ข้างวัดบูรพารามนะคะวัดป่าบูรพารามเด้อพี่น้องใครสนจิตสนใจอยากได้บักพริกงามก็มาเด้อพี่น้องเด้อ งามค่ะงามแน่ค่ะ โอ้ยนี่มันดกหลาย มารอบนี้ ดกก็รอบแรกอีกพี่น้องเนาะเพราะว่าบักพริกมันเติบโตได้ที่แล้วเนาะพี่น้อง ป๊าดแมงความละวาตัวนี้ลงมาข้างล่างเขาได้แห้งดก โอ้ยคุณนะ สุดยอดอลังการงานสร้าง งามคักงามแน่พี่น้องเลย โอ้ อ่อนซ่อนดีอ่อนซ่อนดี คุณ ลงไปเก็บบักพริกบ่เหรอทั้งใจนั่นเหรอ ทั้งใจก็มีผู้เก็บบักพริกอยู่ ไปพี่น้องน้ำผ้ายางเบิ่งไปเรื่อยๆนะคะ สวนพริก สวนพริกเขาเอิ้นพริกหยังไงเนี่ยพี่น้องพริกจินดาหรือว่าพริกสีฟ้าหรือว่าพริกหยังนะคะ โอ้คุณนะ ประมาณ15เนาะพี่น้องสิได้เก็บเนาะน้ำสิได้จ่ายเงินไว้อยู่พี่น้อง ค่ะน้ำสิได้จ่ายเงินไว้สะก่อนนะคะทุกท่านเนาะแนะนำค่อยสิอัน ขึ้นมาเอานะพี่น้องให้เพิ่นเก็บไว้โลด น้ำจะได้ขึ้นมาเอานะคะทุกท่านเนาะวันนี้พาเบิ่งสวนบักพริกเด้พี่น้องคุณนะ รอบทิศรอบทางพี่น้องโอ้ยอ่อนซ้อนหลายหลายคักหลายเนี่ยอยู่สวนพริกนะคะทุกคน พี่น้อง สวนบักพริกค่ะคุณน่ะ สุดลูกหูลูกตาพี่น้องเอ้ยเบิ่งในสวนบักพริกหลายคักหลายเนี่ย เนี่ยที่อยู่ประมาณ5 ไร่ 6 ไร่เด้อพี่น้องคุณน่ะ สวนพริกสวยๆค่ะ FC ทุกท่าน ยาวไปค่ะ พี่น้องไป น่าสิพายังไปเบิ่งจุดว่าสุดแดนพุ่นละ หลายคักหลายแน่แท้ฮะ เจ้าของสวนเราขึ้นไปใส่ <laughs> เราไปใส่อีกแล้วฮะ เจ้าใส่ปุ๋ยแล้วก็เจ้าก็เมียเด้พี่น้องเนาะ เออ คุณน่ะ สวนบักพริกอันนั้นเฮ็ดหยังเนาะเก็บบักพริกบ่ฮะ เออ นั่นก็จะเฮ็ดหยังนะพี่น้องข่อยพาหมู่เจ้าไปเบิ่ง เยี่ยมชมสวนพริกนะคะทุกคน ป้าหน่วยเขียวๆก็หลายอยู่พี่น้อง ข่อยก็อยากได้ทั้งเขียวทั้งแดงผสมกันเนาะ เออแต่ว่าก็แล้วแต่เพิ่นสิเก็บให้เฮานะพี่น้อง สูตรใดสมควรเก็บก็สิเก็บสูตรนั่นละวะ โอ้ ดกพิลึกพิลั่นแท้ฮะ อันนี้บ่พริกสมได้พี่น้อง มันคนละสายพันธุ์นะคะอันนี้เป็นบ่พริกสมบ้านเฮาบ่พี่น้องเนาะ บ่พริกบ้านๆนะคะทุกท่านเนาะ น้ำสิพายามึงเขาเจ้าเฮ็ดอีหยังทางนั้นจะได้ โพดพ่อแท้ฮะ โอ้โห สุดยอดมากๆค่ะทุกท่าน อันนี้คือ สวนพริกนะคะ FC ทุกท่าน คุณนะ งามค่ะงามแน่แท้ พริกยี่สมกับพริกจินดาปะทะกันพี่น้อง สุดยอดมากค่ะทุกท่าน คุณ อ่อนซ่อนบ่ค่ะ งามค่ะงามเนี่ย เมื่อกี้หนูก็เห็นคนแบบๆเขาจะพากันเฮ็ดหยังเสียเด้ โอ้ คุณนะ นี่เราพี่น้องที่ไปที่มาเพิ่นเอิ้นพริกอีสมนะคะ มันสิสีนี่พี่น้อง พริกอีสมว่าซั่นว่า อันนี้คือความแตกต่างหน่วยบกพริกพี่น้อง จ้าพี่น้องจ้า ดูบริเวณโดยรอบค่ะทุกคนคุณนะ ปัสสาวะหน่อยๆเด้อพี่น้อง จ้างคนเก็บจนวิ่นพุ่นล่ะมันโดกหลายเนาะค่ะเนาะ โอ้ย ตั้งแต่นี้เขาเจ้าเฮ็ดอีหยังนี่ น้ำสิไปเบิ่ง โอ้เราว่ามันเป็นโรคว่าสั่นพี่น้องเราก็เลย หายามาฉีดแล้วก็เอาปุ๋ยมาลงพี่น้อง มันค่อยฟื้นขึ้นมาแล้วว่า ปลูกครั้งแรกอะลองผิดลองถูกลองผิดลองถูกเป็นธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย คุณ ดกบ่ดกเบิ่งเอาพี่น้องเลย ดอกกะกากซากอยู่พุ่นนะลองเบิ่งบาดเนี่ย โอ้ย เนี่ย งามหลายงามหลาย อ่อนซ่อนสัตว์ โอ้ ก็จะมาใส่ปุ๋ยบ่ฮะ ไปเบิ่งก่อน มันเฮ็ดอีหยังเดี๋ยวก็ไปถ่ายก่อนพี่น้อง ก็อยากฮู้เพิ่นเฮ็ดอีหยัง เก็บบักพริกบ่
เสียหยาจ้า
เสียหยา
โอ้น้องมามุเจ้าเก็บบักพริกก็กุกกัวกุกกัวอยู่
เสียหยาเสียหยา
ล้างหยา
โอ้เสียงหนาวร้องบักพริกดิบ่แม่
พี่ข้าไม่เจ็บ
โอ้ยมาไล่สดดูสิสิออกต่างประเทศ
อิ๊ ว ได้ออกแท้แม่ YouTube อย่าออกแท้ อ่อนซ้อนบักพริกคือดอกพอยังวะ อันนี้ทีมงานเสียหยาพี่น้อง ทีมงานเสียหยา ว่าแม่นขอเลขสนอกคือกลมๆง่ายๆแถวว่า <laughs> ว่าสิแอบมาเอาน้ำแน่ห้าถือสนอก
ใช่เพิ่นกำลังเฮ็ดเวียกมา
มามากำลังสิเสียหยา
โอ้
ได้ยาได้ยา
เหมาเอาบ่แม่เนี่ยฮะไล่วัน
อะ
เหมาเอาหรือไล่วัน
เหมา 3,000นี่เฮ็ดมื้อเที่ยงมื้อวานนี่จักแล้วแล้วจักน้อยก็แล้ว
เหมา
เหมา3,000หมายถึงว่าตั้งแต่อีสมนี่บ่
แม่น
อันนั่นจินดาตั้งหากแต่แม่
เอออันนั้นแล้วแล้ว
3,000จักไรเนี่ยจ้ะ
สอง
ของไร
ไร่
2 ไร่ 3,000 <laughs> ปาด
หอดยามมานั่นแล้วติ
อันนี้ก็แม่
ปีนั้นเห็นไปเฮ็ดอยู่ทางไห้ผู้
ไอ้แม่เตี้ยหนูได้อยี่เตี้ย
ได้แล้วเนาะ อยู่ป่ายางอยู่ป่ายางกันแหม
สวัสดีค่ะ เขาเจ้าจื้อก็ได้ก็ได้จื้อพ่อมาได้พี่น้อง
ไปสิจำบ่ได้อยู่ป่ายางกันน่ะ พวกลาดนั่นแหม
แม่นแม่แม่น
จำได้ฮอดรถ
ไปเมิดบางอันนอไรน่ะกับแบกนอไรร่องเขาบางหัน
ของใครเอาทำไมค่าเฮ็ดอยู่นี่ติ
ติ
อ๋อสิไปให้แม่นี่ล่ะมีลูกอยู่เมืองนอกอยู่บ่ค่ะมีสิบ่ใช่นะ
เมียงนอกบ่มีละ
จักแล้วไปถ่ายขี้วันไหนก็ว่าจะถ่ายหน้าแม่เด้อลูกไปเฮ็ดหยังมาลักเก็บบักพริกไปผู้เฒ่า
นี่ไม่แต่อยู่กรุงเทพ มีแต่อยู่กรุงเทพนี่หรอกอยู่
แต่อยู่กรุงเทพเจ้
เออ
โอ้
ทุกคนกรุงเทพ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เออ
พี่น้องมาเยี่ยมชมคุณแม่
จำได้อยู่จำได้ฮอดรถคัน
จำได้รถท่านขาวๆเจ้
แม่น
ไปจอดลงปุ๊บอันอีพ่ออันปู่เห็นเห็นก็คือกันพ่อจื้อตัวได้อยู่ก็เสียโดนแท้ลูกมันบ่ได้เสียเด้มาหาน่ะมูจะปูเขาอยู่เนาะ
เออ เออ
เขาหัวตะแล้วว่ะ
เออ
สามคนก็ตกผู้ละพันอยู่ตัวแม่
เออ
คันแล้วมื้อนี้ก็ได้มือละ500อยู่
500นั่นละ
คันเฮ็ดซ่าก็ได้มือละ100หนูว่ะ <laughs> อันอยากได้หลายก็เฮ็ดเร็วๆติ
ทราบว่าได้เหมา
เหมาเนาะแม่คันงานรายวันสิอีกจังนึงแม่นบ่
อาทิตย์นึงพุ่นละ
<laughs> งานรายวันอีกทีนึงที่งานเหมาแป๊บเดียวก็แล้วติ
เออ
โอ้
ก็เจ็บบักพริกหมู่บ้านก็มาเก็บบักพริกให้เพิ่นนั่นล่ะ
โอ้แม่หนูมาบ่ทัน
มาบ่ทันเนาะ
หนูว่าจะมาซื้อบักพริกแล้วเด้แล้วว่าเราเก็บเมื่อวาน
นี่วันที่16นี่เด้บักพริกน้อยนี่เด้แดงคือเก็บเอา
มานี่ <laughs> ลูกก็เลยสั่งเราไว้ว่าเอาบักพริกส้ม5 โลบักพริกกันนั่น5 โล
สั่งเอาไว้โลด
บ่สั่งธรรมดาเสียเงินไปให้เฮียงหน้าบัดนี้
เด้
จ้าเพราะว่าเอาใจเราไว้แล้วเฮามาเอาตัวแรงก็ได้จังซี่นะแม่
เออ
คันเฮาสั่งของคนบ่จ่ายเงินจักเฮาสิมาเอาบ่มาเอาของเพิ่นก็เสียหายจังซี่เนาะ
แม่น
จ้า เฮาต้องเข้าใจแม่ค้าเด้เขาจะว่าสั่งไว้จังซี่บ่มาเอาผู้อื่นสิมาเอาสิขายก็บ่ได้ขายหาเฮามาเอา
นั่นแล้ว
คันเฮาถิ่มเงินมาได้ไม่มาเอาก็ช่างขายเรียบร้อย
เอาก็ตาม
แม่นเงินเข้ามือแล้วแล้วแต่คุณจังซี่เนาะ
เราจะสิมาเอาเลย
จ้าแล้วจะสิมาเอา ไม่พูดถึง <laughs> เพราะจ่ายเงินแล้วจังซี่นะมันนี้มีแต่ว่าสั่งไว้สั่งไว้บ่มาเอาจังซี่มันก็ผู้ขายเพิ่นก็หนักใจเนาะ
แม่น
ก็เลยว่าเสียเงินไปให้เราอยู่เถียง เพิ่นใส่ปุ๋ยแล้วเฮาปุ๋ยบ่พอบ่เนี่ย
คนทางไหนจะมาเว้าแก๊ะๆอยู่เนาะ
<laughs> คนทางไหนวะติแม่ ง่ายบ้านอยู่เสียงอีสานเนี่ยแม่
เด้ บ้านอีสานข่อยก็เคยไปอยู่บ้านนกน้อย
<laughs> จ้าไปเบิ่งหมอลำติแม่
บ่ล่ะไปทำงาน
เอาคือมีงานทำอยู่หั่น
เอาผัวไปเฮ็ดงานก่อสร้าง
โอ้
ได้ไปนำเพิ่นเลย
มันเป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่หั่น <laughs> พี่น้องคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำพาลุย channel ด้วยนะคะทุกคนพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและติดตามนะคะคลิปนี้อยู่ดีมีแฮงสู้ผู้สู้คนจ้าสวัสดีค่ะทุกท่าน